ทางด้านของพลตรีบุญยืนอินกว่างรองแม่ทัพน้อยที่สามในฐานะรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้ร่วมกับนายรัฐพลนราดิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานในพื้นที่เปิดปฏิบัติการสุ่มตรวจสถานประกอบการระบบโลจิสติกส์แปดแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดในระบบโลจิสติกส์หรือระบบขนส่งซึ่งสถานประกอบการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะและพบข้อสังเกตนะคะเช่นการติดป้ายเตือนพิษภัยของยาเสพติดและอัตราโทษบางสถานประกอบการยังไม่มีหรือว่ายังมีไม่ครบถ้วนสำหรับภาษาของป้ายรณรงค์นั้นอย่างน้อยต้องมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาเมียนมาและภาษาจีนโดยจะต้องติดในพื้นที่ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะการบันทึกข้อมูลของผู้รับผู้ส่งยังมีรายละเอียดไม่ครบถ้วนอย่างเช่นกรณีบุคคลต่างด้าวไม่มีการลงข้อมูลหรือกรณีสถานประกอบการที่ยังเป็นแฟรนไชส์ไปยังหมู่บ้านไปยังชุมชนต่างๆก็มักจะปล่อยปละละเลยการเข้มงวดการลงรายละเอียดของผู้รับผู้ส่ง และกรณีรถขนส่งพืชผลทางการเกษตรหรือว่ารถห้องเย็นจะต้องขึ้นทะเบียนกับขนส่งจังหวัดแต่ว่ามีช่องว่างอยู่ก็คือไม่แสดงเวลาการเคลื่อนย้ายถ้าขนของพร้อมตอนไหนก็ออกเดินทางได้เลยทั้งนี้รองแม่ทัพน้อยที่สามได้เน้นย้ำสถานประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัด หากพบข้อผิดสังเกตให้ประสานแจ้งเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการตรวจสอบโดยด่วนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในต่อไป